สวัสดีครับวันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับซึ่งออยู่ในเขตของอำเภอ จอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับสถานที่นะครับสถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นห้วยไม้เต็งนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับลมแรงมากเลยครับ ก็มี พี่ๆนะครับที่เขามา เขาก็มา นั่งเล่นนะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับด้านหลังผมนะครับเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวบุญธรรมนะครับวันนี้บุญธรรม Channel นะครับจะพาทุกคนนะครับไปชม บรรยากาศนะครับโอ้โห ดูคลื่นซาดๆเลยนะครับเหมือนอยู่ ทะเลเลยนะครับเหมือนอยู่ทะเลนะครับบรรยากาศนะครับลมแรงมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะ ได้ยินนะครับเสียงลมนะครับพัดผ่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับให้ดูนะครับด้านหลังผมนี้นะครับ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับก็ท่านใดยังไม่เคยมาหรือเคยมาแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ ใต้คลิปบุญธรรม Channel ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมคลื่นซาซ่าเลยนะครับไปชมพร้อมกับบุญธรรม Channel เลยนะครับไปชมกันเลยครับ ลมแรงมากเลยวันนี้ ด้านหลังผมนะครับ ดูคลื่นนะครับ เสียงคลื่นซ่าๆเลยครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ฟังเสียงคลื่นน้ำนะครับซึ่งวันนี้บรรยากาศดีนะครับก็มีลมมีอ่าลมพัดผ่านอยู่ตลอดเวลานะครับมีคลื่นน้ำนะครับ อืม ยอดเลยครับ เป็นทุ่งกว้างนะครับเป็นทุ่งกว้างบรรยากาศอ่ากว้างนะครับ มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปกับบุญธรรม Channel เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบุญธรรม Channel เลยนะครับ เพื่อบุญธรรม Channel จะได้มีกำลังใจในการเดินทางไปพาท่านผู้ชมนะครับไปท่องเที่ยวนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับของจังหวัดราชบุรีนะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับบุญธรรม Channel ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ แต่วันนี้นะครับท่าน พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ฟังคลื่นใกล้ๆเลยนะครับ ฟาดฟาดเลยไหม จะซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นแนวภูเขานะครับสลับซับซ้อนกันอย่างหลายลูกเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ครับก็ตอนเย็นๆนะครับก็สามารถมานั่งเล่นหรือว่ามากางเต็นท์แคมปิ้งได้เลยนะครับกินเนื้อย่างนะครับเย็นๆนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวหรือว่า ก็ขับรถผ่านมาตลอดเวลานะครับสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวบุญธรรมจะพาเดิน ไปชมบรรยากาศสักหน่อยนะครับ ดูสายน้ำนะครับดูสายน้ำคลื่นนะครับ ที่กำลัง อ่า ล่องมานะครับนี่นะครับอือหือหือสุดยอดเลยครับ คลื่นแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าบ้านอยู่ใกล้นะครับผมลงเล่นน้ำแล้วนะครับเนี่ย อากาศก็ร้อนๆพอดีนะ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีครับ หืม ฟังคลื่นน้ำนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้ชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับได้ยินอ่าคลื่นน้ำเสียงลมอะไรต่างๆนะครับผมว่าน่าจะ อ่าสบายหูดีนะครับสบายตาดีนะครับ ทำให้เราอ่าสบายใจไปด้วยเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับบุญธรรม Channel ด้วยนะครับ นี่นะครับก็มี นกนะครับบินโฉบกิน ปลานะครับหรือว่าเขาก็บินเล่นนะครับเล่นน้ำเล่นอะไรตามธรรมชาติของเขานะครับ ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ลมเย็นสบาย ขับรถยามาฮ่านะครับ เอ็น แม็ก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี คู่ใจนะครับ วันนี้นะครับ ลมแรงมากเลยครับวันนี้ ลมก็แรงนะครับคลื่นก็แรงเหมือนกันนะ ดูคลื่นสิครับท่านผู้ชมครับ ฟาดฟาด เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็มาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับทริป เที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับก็ชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศ ภูเขานะครับภูเขาป่าไม้นะครับแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับกับบุญธรรม Channel นะครับ ก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็น ที่จอดรถนะครับ แล้วก็ตอนเย็นๆใครที่อยากมากางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ ก็สามารถมา พักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ